ประเด็นไข่เจียวปูร้านเจ๊ไฝนะครับ
ครับ
เก็บยังไงสี่พัน
ครับ
นะฮะเอ๊ะในเมนูเขียนอยู่ทนโทษว่าพันห้านะครับ แต่เจ๊ไฝบอกว่าบอกในภายหลังนะว่าเอ๊ะเป็นลูกค้า
อืม
วี ไอ พี เห็นมาร้านอยู่บ่อยๆมาเป็นลูกค้าประจำงานทำให้สี่พัน ครับผม
อืม
นะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ เกิดขึ้นก็คือมาจากในคลิปโอ้ไม่ใช่คนอื่นไกลเลย <laughs> เขาก็
อืม
เขาก็มีทวิตด้วยนะเนี่ย
พิชชี่ครับ คุณพิชชี่ พิชยานะครับผมหรือในชื่อ
เออ ครับพี่พี่ ไอแอมพี่ชี่
หรือในชื่อว่า I am Pitchy
อ่า นะครับ
นะ
ไม่เขาก็ไลฟ์อยู่ทวิตเหมือนกันเนาะ เออ
อืม
นะฮะเป็นทั้ง YouTube ด้วยนะครับทำทั้งทวิตด้วย เออ นะครับ ซึ่งก็ไปกินไข่เจียวปูร้านเจ๊ไฝกับรุ่นพี่นะครับ ซึ่งก็คือด็อกเตอร์ <laughs> พัฒนาภาชาดิต
อืม
นะฮะ แล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ ก็คือมาซ่า นะ
อืม
ซึ่งก็มีเมนูให้เห็นนะว่าไข่เจียวปูประมาณห้าอืม แต่เมื่อสั่งมากินอะไรเสร็จสับเลยใช่ไหม
อืม
พอเช็คบิลเปิดมาปั๊บสี่พัน คือบิลรวมมาเจ็ดพันเจ็ดห้าสิบนะ
อืม
แต่ว่าเห็นว่าไข่เจียวปูอ่ะมันอยู่ที่สี่พัน
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะมันใช่เหรอ <laughs> เออ
อืม
นะครับ นั่นแหละครับ ประเด็นดราม่ามาเกิดทันที <laughs> นะครับ แล้วก็อย่างที่รู้กันนะฮะร้านเจ๊ไฝแหมราคาอาหารร้านเจ๊ไฝนี่ยังไงมันก็แพงอยู่แล้วแหละ
อืม
คืออดีตประมาณสิบปีก่อนผมได้ยินว่าไข่เจียวปูแปดร้อยก็ว่าแพงแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ยังขายประมาณพันห้าและล่าสุดมีสี่พันอีก นี่คือแบบไม่ต่างกันยังไงกับพันห้าเนี่ย เออ นะครับ ซึ่งนั่นแหละครับ ส่วนใหญ่ก็ตำหนิว่า เอ้ยทำไมทำสี่พันไม่บอกก่อนน่ะ <laughs> แล้วทำไมไม่เป็นพันห้าใช่ไหมเออ
อืม
นะ คือถ้าจะคิดสี่พันจริงควรจะบอกก่อนสักนิดนึงไหมอะไรอย่างนี้ อืม
อืม
นะครับก็
นะ ก็ ก็เลยกลายเป็นประเด็นณปัจจุบันนี้นะฮะ
เออ นะทำให้กลายเป็นอะไรอ่ะ เรื่องเรื่องล้อเลียนกันใหญ่แบบ หรือไม่ก็แบบ เออไข่เจียวปูทำเองก็ได้ว่าไปถึงสี่ไม่ถึงมาสี่พันหรอก <laughs> เออ หลัก แล้วก็ราคาห้างร้านต่างๆนะครับ ก็ที่ทำไข่เจียวเจียวปูอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะขายถูกกว่าแบบว่า เอ้ย มาร้านเจ๊เราดีกว่า ขายถูกกว่าเยอะ <laughs> ไม่ต้องไปถึงเจ๊ไฝหรอกใช่ไหม
อืม
เออ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คุณพี่ชี่ก็ไล่ยาวมาเลยว่า ตอนแล้วก็ชี้แจงออกมานะครับ อืม นะ ก็
อืม
จริงๆไม่ได้อยากให้ mention เรื่องนี้เพราะมันจะยิ่งแตกไปเรื่อยแต่คาดว่าต้นทางน่าจะได้รับข้อมูลจากรุ่นพี่พีชพอไม่เคยได้เปิดเผยที่ไหนเรื่องตอนจ่ายไม่แน่ใจข้อ ข้อมูลครบถ้วนไหมก็เลย clarify สักหน่อยนะครับผม ตอนที่วางบิลมารุ่นพี่เสนอว่าจะเป็นคนดูแลโดยรุ่นพี่อยากให้ช่วยถ่ายโปรโมท lifestyle service ยังไม่ได้ดูบิลด้วยซ้ำแต่รุ่นพี่มีเงินมาไม่พอและไม่มีเงินในบัญชีเลยพี่จัดไปก่อน เลยเป็นจังหวะที่พี่ได้เห็นบิลตอนนั้นก็งงนิดหน่อยเพราะทำบริการ lifestyle service service แต่ไม่รู้ราคา ร้านที่พามาตั้งที่ตั้งใจจะดูแลแต่ไม่เตรียมเงินมาพอหรอสงสัยในแง่ professionalism มากกว่า
อืม
<laughs> ในแง่มืออาชีพอะ <laughs> นะครับแต่พี่พีก็โอเคก็ไม่มีปัญหา
อืม อือฮึ
ถึงเพิ่งได้เห็นบิลเพราะต้องกดตัวเลขเข้าแอปธนาคารเลยเพิ่งสังเกตว่า สี่พัน เลยเอะใจ
อืม
นะครับรุ่นพี่ก็เลยถามให้ร้านต่างๆนานาตามโพสต์ก่อนหน้าเลยเชื่อว่าทั้งพี่และรุ่นพี่ก็โดนราคาจุ่มด้วยกันเพราะถ้ารู้ก่อนหน้าก็คงเตรียมมาแล้ว
อืม
สุดท้ายก็โอนฮะ
อือฮึ
อืม นะครับก็เอะก็เอฟตุ้งๆต่อๆว่าจะได้คืนไหมแต่ก็คิดว่าถ้าไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไรคิดว่าโดนกันทั้งคู่นั่งงงเรื่องสี่พันมายังไงกันอยู่ในรถขากลับอืม
อืม อืม
จริงๆถ้ารู้ราคามาก่อนเตรียมเงินมาพอไม่ว่าจะเงินสดหรือว่าจะโอนเนี่ยก็อาจจะไม่เห็นบิลนี้เลยด้วยซ้ำ <laughs> นะครับ
อะฮะ
อืม แล้วก็มีโพสต์ต่อนะครับเพราะว่า เพราะว่ากระแสมันก็อยากให้ดีต่อยังสงสัยกันต่อนะครับ เออ ก็สรุปก็โดยสรุปก็คือสงสัยว่าราคาที่จ่ายมันต่างจากบนเมนูเพราะอะไร
อืม
อืม จริงๆจะจ่ายตรงนั้นโดยไม่ถามก็ได้แต่ที่ถามเพราะสงสัยไงพี่พี่พี่ชี่เขาสงสัยไง
อะฮะ เออ
นะครับอะไรอย่างเงี้ยอืม นะครับ นั่นแหละ เอาก็คือโดยสรุปก็คือก็แค่สงสัยว่าทำไมมันมันสี่พันแล้วมาต่างจากพันห้าที่อยู่ในเมนูมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
มันก็แค่นั้นนะครับ
ต้อง ซึ่งโดยสรุปก็คือตอนนี้คือดราม่าเหมือนจะ ใกล้แหละ คือน่าจะ
อ่า
น่าจะจบ น่าจะเงียบเริ่มซาแล้วนะครับ
เริ่มตาเริ่มก็ตอนนี้ตาแล้วแหละอืมเพราะว่าร้านเจ๊ไฝก็โดนปรับไปแล้วนะครับก็คือขายสี่พันแต่โดนปรับจริงนะครับสองพัน
อืม อืม ครับ
<laughs> นะคะก็คือกรมการค้าภายในสคบแล้วก็ตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคก็ไปร้านเจ๊ไฝอ่ะแล้วก็เปรียบเทียบปรับใช่ไหมสองพันบาท <laughs> เออ แต่โทษปรับสูงสุดมันหมื่นนึงนะ อ่า แต่ส่วนการขายแพงเกินจริงอาจมีโทษติดโทษทุกขอไปมีโทษจำคุกเจ็ดปีหรือปรับไม่เกินแสนสี่อืมนะครับ
อืม
ส่วนรุ่นพี่นะครับที่ที่อยู่กับคุณพี่ชี่แล้วก็คุณมาต้าเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับเตดีนิวว่าวันที่สิบเก้านะครับก็ยืนยันว่าเป็นความเข้าใจผิดร้านปรุงสูตรไข่เจียวปู วี วี ไอ พี ให้ลูกค้าประจำโดยที่ไม่ได้ถามก่อนไม่ได้ตั้งใจโจมตีเจ๊ไฝนะเออจุดประสงค์ก็คือแบ่งปันประสบการณ์และหวังให้ร้านแจ้งราคาชัดเจนเพื่อความเป็นธรรมของผู้บริโภคเฉยๆเอออืม
อืม
อะไรอย่างนั้นนะครับซึ่งหลังจากถูกปรับนะครับก็มีไข่เจียวปู วี วี ไอ พี ราคา สี่พัน บาทขึ้นมาเลยปึ้ง <laughs> อยู่ในเมนู
อืม
เออนะครับแต่แต่นักข่าวก็ไปไปถามนะหลังจากที่หลังจากโดนปรับแล้วอะปรากฏว่าเจ๊ไฝพูดว่าเออวันนี้ไม่มีสี่พันวันนี้ไม่มีสี่พัน <laughs> วันไหนมีเดี๋ยวเอาให้ดูเออ
อืม
นะครับอะไรอย่างนี้แต่ก็แน่นอนฮะระหว่างทางเนี่ยก็มีนะครับผู้มีชื่อเสียงหรือว่าดาราเนี่ยก็มีแสดงความคิดเห็นมากมายใช่ไหมอืม
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าลำแต่ว่าแสดงความคิดเห็นเนี่ยโดยที่รับข้อมูลไม่ครบถ้วนเนี่ยก็อาจจะโดนดราม่ากลับได้นะ
อือฮึ
เช่นเชฟต้น
สะท้อน damage
เออเชฟต้นไหนเชฟต้น
อืม
ที่ติดพัฒนาขจรนะครับก็
อืม
เคยก็เคยโพสต์ตรงนั้นออกมาอืมนะครับ
อืม
แต่สุดท้ายก็ขอโทษนะครับก็บอกว่ายอมรับเลยว่าผมไม่ได้ดูโพสต์ต้นทางอย่างละเอียดและเข้าใจมากพอก่อนที่จะนำมาโพสต์เลยทำให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนรวมถึงข้อเท็จจริงที่อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดต้องขอยอมรับว่าเป็นความผิดของผมจริงและไปการกระทำโดยใช้อารมณ์เกินไปเออ
อืม อือฮึ นะ
เออนะแล้วก็พี่มดดำนะฮะก็เคยพูดเรื่องนี้ในข่าวใส่ไข่เออ
อือฮึ
ไม่ได้เข้าข้างใครเพราะหยิบยกประเด็นการแย่งราคาและสื่อสารให้ชัดเจนเป็นหลักนะฮะอืมอ่ะพี่ลูกก๊อฟอ่า
อืม
นะฮะพี่ลูกก๊อฟก็โพสต์ใน ไอ จี ว่าเชฟทั้งหลายที่ออกมาพูดถึงประเด็นดราม่าก็จะจับตาหลิวผัดข้าวพรุ่งนี้ช่วยจับประเด็นให้ได้ก่อนค่ะว่าดราม่ามาเกิดจากอะไร
อืม
นะครับจากนั้นวันที่ยี่สิบสามนะครับก็มีทีมงานผู้ค้าปูที่ส่งให้ร้านเจ๊ไฝเป็นประจำนะครับบอกเลยครับว่าผมขอโทษครับที่ขายปูให้เจ๊ไฝแพง
อืม
เพราะเพราะราคาวัตถุดิบผันผวนมากกว่าจะได้ปูก้อนมาต้องใช้ปูจำนวนมากและขอขอบคุณเจ๊ไฝที่รับซื้อโดยไม่ต่อรองราคาอืมนั่นแหละครับ
อืม อืม
นะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดราม่าทั้งหมดเออ